สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางฟุตบอลดีๆคะแนนเน้นให้ทั้งหมด 4 คู่เลยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะผมใครที่อยากเข้ากลุ่มกับเรากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดหัวให้นะครับผมก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็เป็นคู่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับกันมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอาร์เซนอลนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเพิ่งเจอแมนซิตี้มาแล้วก็ไปเยือนแมนซิตี้แพ้มา1-0นั่นเองแต่ถ้าให้มองฟอร์มโดยรวม 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลช่วงหลังมานี้ก็ถือว่าฟอร์มแผ่วเหมือนกันนะผม 5 นัดหลังสุดของเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่2นะครับผมเสมอไป 1 และแพ้ไป2นะครับส่วนถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มในเอมิเรตอย่างเดียว 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ก็ดูฟอร์มทรงกลางๆอย่างมากนะครับและส่วนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมก็ชนะ 4 แพ้ไป 1 และฟอร์มไปเยือนนะผมถือว่าย่ำแย่นะเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 2 และแพ้ไป 3 นะครับและยิ่งถ้าให้พูดถึงในเรื่องสถิติที่เคยเจอกันมาก็ต้องบอกเลยว่าอาร์เซนอลในนัดแรกนะครับผมบุกไปเยือนแมนซิตี้นะครับผมแพ้มา 1-0 แต่ถ้าให้มองในฤดูกาลที่แล้วเป็นทางแมนซิตี้นะครับผมที่กดยับด้วยสกอร์ 5-0 และ 2-1 เลยนะครับถ้าให้มองเรื่องความพร้อมเนี่ยคืออาร์เซนอลก็ขาดตัวหลักๆไปเยอะเหมือนกันนะผมทั้งกาเบรียลเจซุสนะครับผมไหนจะเป็นทางลิสเนลสันก็ขาดไปกองกลางนะผมสมิธโลนะเอลนินี่ยังไม่พร้อมนะครับส่วนทางแมนซิตี้เนี่ยก็ใช้คำว่าแทบจะ 100% เลยนะผมคำว่าดูโดดเด่นเลยขาดแค่จอห์นสโตนตัวเดียว แต่ถ้าให้มองเรื่องความพร้อมนะผมแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมวันนี้แล้วนะผมอาร์เซนอลในบ้านก็มีความน่ากลัวอยู่และฟอร์มไปเยือนของแมนซิตี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมในเรื่องความพร้อมและการแก้เกมของเป๊ปก็ถือว่าดูน่ากลัวอยู่นั้นนี่ขอมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะได้แน่นอนจิ้มไปที่แมนซิตี้ได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมมาจัดให้นะผมก็เป็นบอลลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับผมเป็นคู่มาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเอลเช่นั่นเองนะครับมาดริดนะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะผมก็ถือว่าฟอร์มดูร้อนแรงอย่างมากกับการกับเอลเช่นะผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 1 นะครับผมนัดล่าสุดชนะบีริวด้วยนะเสมอไป 2 และแพ้ไป 2 แต่ถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มในบ้านของมาดริดอย่างเดียวเนี่ย17 นัดหลังสุดของมาดริดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะผมโดยการที่เสมอไป 5 และชนะไปถึง 12 นะครับกับการกับเอลเช่ฟอร์มไปเยือนเนี่ย5 นัดหลังสุดชนะเพียงแค่นัดเดียวเสมอไป 1 และแพ้ไป 3 นะครับและยิ่งสถิติต้องบอกเลยว่าเป็นทางมาดริดที่คมขาดเลยนะครับผมบุกไปเยือนทางเอลเช่กดมาได้3-0 แต่ถ้าเปรียบเทียบในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมก็เอลเช่ทำแสบนะเสมอมาดริดได้ทั้ง2นัดแต่ถ้าให้มองโดยรวมในปีนี้เอลเช่ถือว่าฟอร์มย่ำแย่อย่างมากนะผมตอนนี้คืออยู่บ๊วยเลย 20 นัดเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวกับการกับมาดริดที่ชนะนัดนี้นะผมแต้มจะไล่จี้บาร์ซ่าไปเหลือห่างเพียงแค่ 8 คะแนนนั่นเองนะผมก็เลยมองว่ามาดริดน่าจะจบได้อย่างสบายๆ2ประตูไม่น่ายากรอลุ้นประตูที่ 3 นัดนี้ขอมองไปที่มาดริดได้เลยนะครับ แล้วเราไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันบ้างดีกว่านะครับผมก็เป็นคู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้อนรับการมาเยือนของทางสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับดอร์ทมุนด์นะผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเขาคือดูดีอย่างมาก 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยคือชนะทุกนัดเลยนะครับกับกันกับ แค่ฟอร์มในบ้านอย่างเดียวเนี่ยชนะไป 4 เสมอไป 1 นะผมเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับกับกันนะครับผมกับทางสิงห์บลูเชลซีที่ฟอร์มดูย่ำแย่อย่างมากในการทำทีมของทางแกรมพอตเตอร์นะครับก็ชนะเพียงแค่นัดเดียวเสมอไป 3 และแพ้ไป 1 นะการที่เสมอเนี่ยเสมอลิเวอร์พูลพอเข้าใจนะครับเสมอเวสต์แฮมยังพอลุ้นไม่ได้แต่ยังเสมอฟูลแลมอีกเล่นในบ้านตัวเองก็ยังดูฟอร์มย่ำแย่และฟอร์มไปเยือนเนี่ยถือว่าดูย่ำแย่เลยนะผม 9 นัดหลังสุดของเขายังเก็บชัยชนะใครไม่ได้แม้แต่นัดเดียวนะผมเสมอไป 3 และแพ้ไปถึง 6 นะครับถ้าให้มองเรื่องความพร้อมของดอร์ทมุนด์ยังขาดแค่ตำแหน่งละตัวนะผมกลับกันกับเชลซีนะโอ้โหหนักจัดเลยนะผมกองกลางเนี่ยแอปริกุเอต้าก็ยังไม่พร้อมนะครับผมหรือจะเป็นทางโควาซิชนะสเตอร์ลิงกองเต้นะครับผมกองหลังโฟวาน่าแนวลุกนะภูริสิตก็ขาดไปนะผมถือว่าขาดเยอะเหมือนกันแต่ได้ตัวหลักๆกลับมาอย่างเจ้าเฟลิกนะผมที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับผมหรือจะเป็นทางมูลิกก็พร้อมเล่นแล้ววันนี้นะถ้ามองจากความพร้อมแล้วนะครับผมเชลซีก็ถือว่าดูดีดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าดูดีแต่ถ้ามองในเรื่องตัวหลักจริงๆนะผมที่เชลซีขาดไปก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันแต่ถ้ามองจากคู่นี้จริงๆนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเชลซีนะครับผมการที่จะได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้ามีแค่ได้แชมป์ยูฟ่าทางเดียวนะผมถ้าให้ลุ้นไปแต้มตามในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยู่ top 4เนี่ยน่าจะยากแล้วนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าเชลซีไม่น่าแพ้นะผมน่าจะยันเสมอได้เผลอๆมีพลิกกลับมาชนะด้วยนัดนี้ขอมองไปที่สิงห์บลูเชลซีไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายนะครับผมที่ผมจัดให้วันนี้นะผมก็เป็นทางคลับบรูกนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนกับทางเบนฟิก้านั่นเองนะครับคลับบรูกนะผมก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ก็ฟอร์มฝืดเหมือนกัน5นัดหลังสุดเขาไม่ชนะใครเลยเสมอไป4และชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับผมกับกันกับเบนฟิก้านะครับผมก็ชนะไป4เสมอไป1แล้วก็ไปแพ้ในการดวลจุดโทษที่ว่าแพ้บาก้านั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าเบนฟิก้าก็พลาดบอลถ้วยไปแล้วและถ้าให้มองในเรื่องโดยรวมวันนี้นะครับผมในเรื่องความพร้อมก็ถือว่าพร้อมแทบจะ 100% ทั้งคู่นะผมขาดแค่คลับบรูกที่ขาดตัวรุกหลักๆ2ตัวนะผมแต่ถ้าให้มองวันนี้ที่เปิดมาเบนฟิก้าเปิดมาถึงครึ่งลูกแล้วเตะในบ้านคลับบรูกนะผมก็แอบดูเปิดมาเยอะนิดนึงแต่ว่า2ทีมนี้เป็นทีมที่เกมรุกดูดีกันทั้งคู่เลยนะครับผมในเรื่องแนวรุกเนี่ยของคลับบรูกก็ถือว่าดูโดดเด่นนะผมในเบนฟิก้าก็ถือว่าดูโดดเด่นก็เลยมองว่าคู่นี้น่าจะจบสูงได้สบายๆนะผมนัดนี้ขอมองไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็คัดเป็นเน้นทั้งหมด4คู่นะครับผมตัวแรกมองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวที่2มองไปที่มาดริดตัวที่3มองไปที่เชลซีและตัวที่4มองไปที่สกอร์สูงคู่เบนฟิก้านะครับแต่อย่าลืมนะผมใครมีความคิดเห็นไงคอมเมนต์เข้าพูดกันได้และใครอยากเข้ากลุ่มกับเรากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ